รู้ว่าเขาหมดใจ แต่ทำไมยังรักเหลือเกิน รู้ว่าเขาทำมา แต่เป็นยังจึงยังทนไหว รู้ว่าเขาหมดใจแล้วอะ ทำไม ไม่ตัดใจและยังรักเขาอยู่ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของพี่หมอกูณฑ์ไพ่ยิปซีครับ ในบางครั้งอะ ไม่ต้องมาดูดวงกับหมอดูก็ได้ เพราะอะไร เพราะเรารู้อยู่แก่ใจในทุกคำถามและเรารู้ใจของเรามันรู้ว่า แต่ที่จะต้องมาหาหมอดู เพื่อให้หมอดูมองเห็นสิ่งที่อยู่ในใจแล้วก็ย้ำออกมาว่าสิ่งที่เราคิดอยู่มันไม่ได้คิดไปเองนะ แต่ในเรื่องที่เราคิดไปเอง เราเชื่อว่ามันเป็นจริง ส่วนเรื่องที่เราเป็นมันเป็นจริง เราเดินเชื่อว่าคิดไปเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมอ่ะรู้ทั้งรู้แต่ยังรักเขามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ตั้งจิตให้ดีๆ ตั้งสมาธิให้ดีๆนะครับ แล้วเลือกไพ่กองที่เรียกได้เลย รู้จะได้รู้สึกว่าโอเค เราควรที่จะตัดตรงไหน ถ้ารู้ว่าจุดไหนเป็นปัญหาจะได้ตัดจุดนั้น นี่คือสาเหตุที่มาเล่นในควิสนี้นะ หนึ่ง สอง สาม เลือกไพ่กองไหนคอมเมนต์ไว้ รู้ว่าเขาหมดใจ แต่ทำไมอ่ะเราถึงยังรักเขาเหลือเกิน ไม่ยอมตัดใจสักที นะครับ ส่วนใครที่อยากเจาะลึกตรงนี้ อยากที่จะดูดวงส่วนตัว หรืออยากที่จะให้พี่หมอช่วยหน่อย ช่วยให้ตัดใจจาก เขาสักที เพราะว่าเขาไม่ได้กลับมาแล้ว ก็สามารถทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ เพิ่มเพื่อนนะครับ เน้นย้ำ เพิ่มเพื่อนไปบ้านเขียวเท่านั้นนะครับ การเพิ่มเพื่อนไปบ้านเขียวเนี่ยจะแอดตรง ไอ ดี ไลน์ ตรงนี้ก็ได้ หรือกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ก็ได้ มีอยู่สองทางเท่านั้นนะครับ ใน TikTok น้องแอดมินก็จะคอยดูคิวเขาเรียกว่าจะคอยให้เข้าไปดูคิวที่บ้านเขียว ในทีมนี้บ้านเขียวนะครับก็จะมีน้องแอดมินดูแล เพราะฉะนั้นเนี่ยครับผมนะ ถ้าสมมติจะติดต่ออะไรเนี่ยครับผมสามารถที่ทักไปที่บ้านเขียวได้เลยนะครับ น้องแอดมินเขาจะดูแลให้ TikTok นี้ก็จะมีน้องแอดมินดูแลเช่นเดียวกันนะครับนะ เอาล่ะมา เรามาดูกันที่กองแรกไพ่กองแรกนะครับทำไมอะรู้ว่าเขาหมดใจ แต่ทำไมยังรักเขาเหลือเกินมาดูกัน หน้าไพ่ราชาเหรียญเขามีเสน่ห์อะไรบางอย่างดึงดูดเราจนเราปฏิเสธไม่ได้ เสน่ห์เยอะเหมือนกันนะแต่คนนี้ เสน่ห์ของคนคนนี้คือเขามีความเขาจะทิ้งความสงสัยอะไรบางอย่างให้เรา ทิ้งความหวังอะไรบางอย่างให้เรา ไอเราก็เป็นพวกยึดติดซะด้วยสิ ทิ้งความหวังไว้ ทิ้งความสงสัยไว้ ฉันก็คว้ามันไว้ ตราบใดที่ฉันสงสัย ตราบใดที่ฉันมีความหวัง ฉันจะไม่มีวันทิ้งเธอแน่ เธอจะต้องมาเคลียร์ความหวังและความสงสัยนั้น คำถามคือเขาไม่กลับมาหรอกครับ เพราะเขาทำแบบนี้กับทุกคนไม่ใช่แค่คุณ เขาทำ เพื่อให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองมีเสน่ห์และมีให้คนแบบว่ายอมรับและสนใจและพยายามตามเขานี่คือจุดประสงค์ของเขาเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้ทำไมเขาถึงทำไมเราถึงไม่สามารถตัดใจได้เหตุผลเดียวครับเขาทิ้งเสน่ห์อันเป็นกับดักยาพิษไว้ให้กับคุณ ซึ่งความสงสัยและความหวังนะครับมันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้คุณตัดใจจากเขาไม่ได้ถ้าวันนี้คุณไม่มีความสงสัยถ้าวันนี้คุณไม่มีความหวัง คุณจะหลุดพ้นจากเขาได้เป็นยาถอนพิษอย่างเดียวจริงๆนะครับ ต่อไปไพ่กองที่สองรู้ว่าเขาหมดใจทำไมยังรักเขาอยู่มาดูกัน หน้าไพ่ เพราะมีช่วงเวลาหนึ่งเขาเคยทำดีกับเรา เราก็เลยมองข้ามในช่วงเวลาที่เขาหายไปได้ช่วงเวลาที่เจ็บปวดได้ ผมจะบอกแบบนี้นะช่วงเวลาที่เขาทำดีให้กับเรามันสั้นนิดเดียวนะครับ แต่เรารู้สึกมันใหญ่มาก จริงๆมันสั้นนิดเดียว มันเล็กนิดเดียวด้วยในช่วงเวลาที่เขาทำดีกับเรา แต่เรายึดสิ่งนั้นแล้วขยายให้มันใหญ่มากๆมากๆมากๆเลย จนวันนี้ครับมันเหมือนกับคุณถ่ายรูปอะครับแล้วคุณขยายขยายไปเรื่อยๆภาพมันก็แตกพิกเซลไปเรื่อยๆเลยครับตอนนี้มันไม่ชัดแล้วอะครับภาพนั้นมันไม่ชัดแล้วแต่คุณยังเชื่ออยู่ แม้แต่เศษเสี้ยวเพียงแค่นิดเดียวคุณยังเชื่อว่านั่นคือความดีที่เขาทำให้เราและตั้งใจทำให้เราตราบใดที่ยังเชื่อสิ่งนี้อยู่คุณเองก็ยังตัดใจจากเขาไม่ได้ แต่ถ้าสมมองให้ชัด ถ้าวันนี้เขารักใครสักคนหนึ่งอะครับ เขาพยายามมากกว่านี้ครับเขาจะเอาทั้งโลกอะครับไปให้คนคนนั้น แต่ในวันนี้ ทำไมเขาถึงไม่เอาทั้งโลกมาให้คุณ มันอาจจะเป็นเพราะเขาเองรู้สึกว่าเขาไม่อยากที่จะทำให้คุณขนาดนั้นครับเขาแค่ทำให้นิดๆหน่อยๆคุณก็หลงเขาแล้วทำไมเขาต้องยกทั้งโลกให้ด้วยล่ะครับในเมื่อเขาไม่อยากจะให้เหตุผลแค่นี้เองพอหน้าไพ่ อัศวินถ้วยทำดีนิดเดียว เออเนาะ ต่อไปไพ่กองที่สามมาดูกันนะครับว่ารู้ว่าเขาหมดใจแต่ทำไม ยังรักเหลือเกิน คู่กรรม ไพ่ Devil คือไพ่ของเวรกรรมอ่ะเรามาดูกันไพ่ Devil ใบนี้มีอะไร ปีศาจเห็นปีศาจไหมครับเห็นปีศาจไหม ปีศาจ แบมืออย่างนี้อยู่อ่า แล้วอีกมือหนึ่งเขาถือคบเพลิงอยู่คำถามคือปีศาจอะครับล็อกผู้หญิงผู้ชายคนนี้ไว้เหรอไม่ได้ล็อก เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับ เห็นโซ่ไหมครับที่คล้องอยู่ โซ่อะครับคล้องคออยู่เขาสามารถจะใช้มือของเขาอะครับปลดโซ่ตรงนี้ออกได้นะปลดออกได้เลย แต่ไม่ทำมันคือไพ่ของเวรกรรมที่คุณสงสัยมากว่าทำไมคุณถึงตัดใจจากเขาไม่ได้ทั้งที่มันไม่มีเหตุผลอะไรเลย นะครับ อืมใช่จริงด้วย ไพ่แฮงแมนและไพ่ปิดท้าย มีทางเดียวคือคุณต้องชดใช้ช่วงเวลาของความเจ็บปวดของคุณให้ครบตามเวลาที่กำหนดเท่านั้นครับ ถึงจะหลุดพ้นได้ มันเหมือนว่าวันนี้คุณเป็นหนี้อยู่หนึ่งร้อยบาท ต่อให้จะทำบุญเป็นแสนเป็นล้าน คุณก็ชดใช้หนี้หนึ่งร้อยนั้นไม่ได้ จนกว่าคุณจะเอาหนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับไปคืนให้กับคนที่คุณเคยเป็นหนี้ เวรกรรมที่เกิดขึ้นเหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหน จะทำบุญแค่ไหน คุณก็ชดใช้ไม่ได้ครับ จนกว่าคุณจะใช้หนี้เวรกรรมตรงนี้ให้หมด การที่คุณทำบุญถามว่ามันดียังไง มันดีตรงที่ว่าไม่ทำให้คุณเจ็บช้ำไปมากกว่านี้ครับ บุญจะคอยประคองให้คุณมีแรงพอที่จะชดใช้หนี้ได้ แต่ถ้าวันนี้คุณไม่ได้ทำบุญเลย คุณก็จะชดใช้หนี้ด้วยความทุกข์ทรมานใจมากกว่านี้ แม้ว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่าทรมานใจแล้วใช่ไหม ถ้าไม่มีบุญมาหนุนนำตัวคุณทรมานใจกว่านี้หลายสิบเท่า นะครับ แต่ไม่ว่ายังไงคุณก็จะทรมานใจอยู่ดี ด้วยไพ่ของเวรกรรม ใครเลือกไพ่กองไหนครับ คอมเมนต์บอกผมบ้างหรือยังนะครับ ส่วนใครที่อยากจะทักจองคิวดูดวงส่วนตัว ทักมาได้เลยนะครับ กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แอดไปบ้านเขียว ยังไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ